สนีย์หรือจะไม่แนะนำตัวให้เสียเวลาเขามันนานมาก หนูขอนั่งมาจากประเทศก่อนดูไทยก่อน แล้วทีนี้ใช่ไหม
พ่อมึงสิ
การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีหยาดแสงอาทิตย์หยดหนึ่งตกลงมาจาก ท้องฟ้า สู่พื้นโลกและเจองอกงามกลายเป็นดอกไม้เรืองแสงสีทอง
กูว่าของเราน่าจะเรียนเยอะไป
โดยมีสรรพคุณรักษา เยียวยาความเจ็บปวด ความเจ็บป่วย
จะปวดหรือจะป่วย
และ ในเวลาต่อมามีหญิงชราตนหนึ่งนามว่ากอเอลได้มาพบ กับดอกไม้และนางใช้สรรพคุณของ ดอกไม้สีทองเรืองแสง นางได้ใช้โอ๊ยครูหนูมาเอาแล้วตรงนี้ หนูเรียนสั้นมากๆ
ผู้โฆษณาไป
หนูจะพูดเรื่องที่มันง่ายมากๆเขาบอกว่า
เอาเรื่องปอกกล้วยก็ได้ไปง่ายง่ายเหมือนปอกกล้วย
เอาสองบรรทัดเขาบอกว่า คำตอบของชีวิตและ
ทรัพย์สิน
ทุกๆสิ่งในจักรวาลนี้คือ แต้ว เขาบอกว่านะตามหนังสือเขาบอกว่าเขาใช
มันเงี้ยวในจักรวาล
้ เขาว่าอะไรวะเขาใช้คอมพิวเตอร์คำนวณมาแล้วแล้วก็มันก็จะได้คำตอบของทุกๆสิ่งคือเลข อ๋อ เลขอะไรวะเลข42
เหรอ
เออ
แค่นี้แหละแล้วเขาก็แบบว่า
26 ไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้ แล้วเขาก็บอกว่า เออนั่นแหละ
ไปเลยไม่รู้ก็ไปเลย ตบมือเลย
สวัสดีค่ะ